คุณเคยคิดไหมว่าแค่การกดค้นหาบนแผนที่ออนไลน์ อาจพาเราไปพบความจริงที่ถูกซ่อนมานานหลายสิบปี เรื่องราวของเด็กชายที่หายตัวไปจากหมู่บ้านเล็กๆ พลัดหลงขึ้นรถไฟโดยไม่ตั้งใจและหายสาบสูญไปตลอดกาล จนใครหลายคนเชื่อว่าเขาไม่มีวันได้กลับบ้านอีกแล้ว แต่หลายปีต่อมาเพียงเพราะภาพบางส่วนที่ฝังลึกอยู่ในความทรงจำ เขากลับเจอเส้นทางที่นำไปสู่บ้านเกิดที่แท้จริง พร้อมกับความจริงอันน่าตกใจที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการพลัดพรากนั้น นี่คือการเดินทางที่ทั้งน่าทึ่งทั้งสะเทือนใจ และคุณจะไม่มีวันลืมเมื่อได้ฟังเรื่องราวนี้จนถึงวินาทีสุดท้าย เด็กชายซารูอาศัยอยู่กับครอบครัวเล็กๆในอินเดีย บ้านของเขาอยู่ท่ามกลางหมู่บ้านที่ยากจน รอบตัวเต็มไปด้วยฝุ่นแดงจากพื้นดินแห้ง กลิ่นควันจากฟืนที่ชาวบ้านใช้หุงอาหารลอยอบอวน ทุกค่ำคืนแสงไฟจากหลอดเล็กๆไม่เพียงพอ เขาและพี่ชายจึงต้องอาศัยดวงดาวบนฟ้าเป็นแสงนำทาง ซารูอายุเพียงห้าขวบ แต่ต้องช่วยพี่ชายหาเงินเลี้ยงครอบครัว พวกเขาเดินไปตามทางรถไฟ เก็บเศษเหล็กและถ่านหินที่ตกอยู่ตามราง เสียงหวูดรถไฟดังแหลมสะท้อนก้องไปทั่วหุบเขา รางเหล็กสั่นสะเทือนทุกครั้งที่ขบวนเคลื่อนผ่าน คืนนั้นพี่ชายชวนซารูออกเดินทางไกล เพื่อไปหางานชั่วคราวในเมืองใหญ่ แสงไฟตามทางลดน้อยลงทุกก้าว เสียงแมลงกลางคืนดังประสานอย่างต่อเนื่อง อากาศเย็นคืบคลานเข้ามาทำให้ร่างเล็กสั่นสะท้าน แต่ซารูยังคงก้าวตามพี่ชายโดยไม่ลังเล เมื่อถึงสถานีรถไฟที่เงียบงัน พี่ชายบอกให้ซารูนั่งรออยู่ที่ม้านั่งไม้ เขาสัญญาว่าจะกลับมาในไม่ช้า ซารูพยักหน้าและกอดเขาแน่น สายตาจับจ้องไปยังความมืดที่ปกคลุมทั่วทั้งชานชาลา ราวกับเวลาหยุดนิ่งท่ามกลางเสียงลมพัดแรง แต่ชั่วโมงแล้วชั่วโมงเล่า พี่ชายก็ยังไม่กลับมา ซารูเริ่มรู้สึกง่วงและเหนื่อย เขาเดินไปยังตู้รถไฟเก่าที่จอดทิ้งไว้ หวังจะหาที่นอนพักชั่วคราว ทว่าการก้าวขึ้นไปในตู้คืนนั้น คือจุดเริ่มต้นของโชคชะตาที่จะเปลี่ยนชีวิตเขาตลอดกาล ซารูปีนขึ้นไปในตู้รถไฟที่เงียบสงัด พื้นไม้เย็นเฉียบและเต็มไปด้วยฝุ่นหนา เขานั่งลงพิงผนังมองออกไปยังความมืดข้างนอก เสียงกรีดร้องของแมลงกลางคืนดังไม่ขาดสาย ลมหายใจของเขาเริ่มแผ่วลงเพราะความเหนื่อยล้า ไม่นานนักดวงตาของซารูก็ปิดลง แต่ทันใดนั้นรถไฟเคลื่อนตัวช้าๆ เสียงล้อเหล็กเสียดสีกับรางก้องสะท้อน ซารูสะดุ้งตื่นและรีบลุกขึ้น เขาวิ่งไปที่ประตูแต่ประตูถูกปิดล็อกจากด้านนอก รถไฟออกจากสถานีด้วยความเร็วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แสงไฟจากหมู่บ้านค่อยๆหายลับไปในความมืด ซารูทุบประตูไม้เสียงดังลั่น แต่ไม่มีใครได้ยินเสียงร้องขอของเขา เพียงเสียงเครื่องยนต์ที่คำรามก้องเหนือทุกสิ่ง เด็กชายตัวเล็กถูกขังอยู่ในตู้มืด หัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุออกมา เขาร้องเรียกหาพี่ชายด้วยเสียงสั่นเครือ แต่มีเพียงความว่างเปล่าตอบกลับ ความกลัวคืบคลานเข้ามาทีละน้อย เหมือนคลื่นมืดที่กลืนกินความกล้าทั้งหมดของเขา เช้าวันรุ่งขึ้นแสงแดดลอดเข้ามาทางช่องเล็กๆ เผยให้เห็นสภาพเก่าโทรมของตู้รถไฟ ซารูพยายามมองออกไปนอกหน้าต่าง ทิวทัศน์ที่ผ่านตาคือภูเขาแม่น้ำและทุ่งกว้าง ทุกสิ่งแตกต่างจากบ้านเกิดที่เขาเคยรู้จัก เวลาผ่านไปหลายวัน รถไฟยังคงแล่นไปไม่หยุด ซารูไม่มีอาหารหรือเครื่องดื่มติดตัว เขาเอาเพียงมือเล็กๆกดท้องที่หิวโหย และใช้เสื้อผ้าขาดขาดห่มกายกันความหนาวในยามค่ำคืน ความอ่อนแรงเริ่มชัดเจน เสียงรถไฟกลายเป็นเสียงเดียวที่คอยตอกย้ำความโดดเดี่ยว ทุกครั้งที่เขาเอ่ยชื่อพี่ชาย เสียงสะท้อนกลับมาจากผนังโลหะ ทำให้เขาตระหนักว่าตัวเองกำลังถูกพาไปไกล ไกลเกินกว่าจะย้อนกลับได้ด้วยตัวเองแล้ว หลายวันผ่านไปรถไฟก็หยุดลงในเมืองใหญ่ที่แปลกตา เสียงผู้คนจอแจดังสนั่นจากชานชาลา ซารูมองออกไปด้วยความสับสน เขารีบวิ่งออกจากตู้ก่อนจะถูกรถไฟขบวนอื่นเข้ามาแทนที่ อากาศเต็มไปด้วยควันและกลิ่นเหล็กไหม้ที่อบอวล เด็กชายยืนตัวสั่นท่ามกลางผู้คนแปลกหน้า ภาษาในที่แห่งนี้ไม่เหมือนที่เขาพูดได้ ทุกคำพูดที่ได้ยินเป็นเพียงเสียงแปลกหูไร้ความหมาย เขาพยายามตะโกนชื่อพี่ชาย แต่ไม่มีใครหยุดฟังหรือสนใจ ผู้คนเดินสวนกันอย่างเร่งรีบ รถไฟแล่นเข้าออกอย่างต่อเนื่อง เสียงหวูดดังแหลมก้องจนทำให้ซารูต้องปิดหู รอบตัวเต็มไปด้วยเสียงรองเท้ากระทบพื้นแข็ง เขาถูกเบียดจนเกือบล้มหลายครั้ง ด้วยความหิวโหยเขาเดินไปตามชานชาลา แววตาสอดส่ายหาของกินที่อาจตกอยู่ ขนมปังเก่าที่มีคนทิ้งไว้กลายเป็นสิ่งเดียวที่ช่วยประทังชีวิต มือเล็กสั่นเทาขณะหยิบเศษอาหารขึ้นมา แต่ความหิวบังคับให้เขากินโดยไม่ลังเล ค่ำคืนนั้นเมืองเต็มไปด้วยแสงไฟสว่างไสว ตึกสูงเรียงรายไม่สิ้นสุด เสียงแตรรถยนต์ดังต่อเนื่องไม่หยุด สำหรับซารูทุกสิ่งคือโลกที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน เขาเดินไปตามถนนโดยไร้จุดหมาย เมื่อความเหนื่อยอ่อนกดทับ เขามองหาที่นอนชั่วคราว ใต้สะพานคอนกรีตที่เต็มไปด้วยเศษขยะ กลิ่นเหม็นชื้นปะปนกับกลิ่นควันดำจากท่อรถ เด็กชายซุกตัวลงในมุมเล็กๆ พยายามข่มตาหลับ ทว่าในเงามืดรอบตัว สายตาหลายคู่จับจ้องมาที่เขา บางคนก้าวเข้ามาใกล้ด้วยท่าทีไม่เป็นมิตร ซารูสะดุ้งตื่นและรีบลุกขึ้น หัวใจเต้นแรงเมื่อรู้ว่าอันตรายกำลังเข้ามาใกล้ทุกขณะ
ชายแปลกหน้าสองสามคนเดินเข้ามาใกล้ สายตาของพวกเขาจับจ้องไปที่เด็กชายตัวเล็ก เสียงฝีเท้ากระทบพื้นคอนกรีตดังก้องในความมืด ซารูถอยหลังไปติดกำแพงสกปรก หัวใจเต้นแรงราวกับจะระเบิดออกมา หนึ่งในนั้นเอื้อมมือมาคว้าตัวเขา ซารูสะบัดหนีด้วยแรงทั้งหมดที่มี เสียงตะโกนดังไล่ตามมา เขาวิ่งออกจากใต้สะพานด้วยเท้าเปล่าที่เต็มไปด้วยบาดแผล กลิ่นควันดำและฝุ่นคละคลุ้งไปทั่วขณะที่เขาพยายามหายใจ ถนนยามค่ำคืนสว่างจากไฟนีออน แต่สำหรับเด็กชายมันคือเขาวงกตที่ไร้ทางออก เขาวิ่งผ่านผู้คนที่ไม่สนใจ ผ่านตลาดที่ปิดเงียบ และซ่อนตัวอยู่ในซอกแคบระหว่างตึก เสียงหัวเราะไล่หลังค่อยๆจางลง เหลือเพียงเสียงหอบหายใจของเขาเอง ซารูค่อยๆทรุดลงนั่ง เหงื่อเย็นไหลอาบทั่วใบหน้า มือเล็กกอดเขาแน่นราวกับกำลังหาที่พึ่งสุดท้าย เช้าวันต่อมา เขาเดินไปตามถนนอีกครั้งด้วยร่างกายอ่อนแรง แสงแดดแผดเผาผิวจนรู้สึกเจ็บแสบ ท้องว่างเปล่าทำให้เขาแทบจะล้มลงทุกก้าว จนในที่สุดเขาก็หยุดยืนอยู่หน้าตึกใหญ่แห่งหนึ่ง เสียงเด็กหลายคนดังออกมาจากด้านใน ประตูเหล็กสูงเปิดแง้มเล็กน้อย ภายในเหมือนสถานที่ที่มีคนคอยดูแล ซารุลังเลแต่สายตาที่เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าทำให้เขาค่อยๆก้าวเข้าไปโดยไม่รู้ว่าโชคชะตาจะพาไปทางใด ภายในตึกใหญ่เต็มไปด้วยเสียงเด็กๆวิ่งเล่น กำแพงทาสีซีดแต่ยังคงสะท้อนแสงแดดจากหน้าต่าง กลิ่นอาหารลอยออกมาจากห้องครัวด้านหลัง ซึ่งทำให้ท้องว่างของซารูบีบรัดยิ่งกว่าเดิม เขายืนอยู่ตรงประตูด้วยสายตาหวาดระแวง หญิงคนหนึ่งสังเกตเห็นเด็กชาย เธอก้าวเข้ามาอย่างช้าๆ ส่งยิ้มอ่อนโยนและเอื้อมมือให้เขา ซารูถอยหลังเล็กน้อย แต่เสียงท้องร้องของตัวเองทำให้เขาต้องหยุดนิ่ง อาหารร้อนๆถูกยื่นมาให้ในถ้วยเล็ก เด็กชายจ้องมองอยู่นานก่อนจะรับมา กลิ่นหอมอบอวลจนเขาแทบลืมความกลัว ซารูตักเข้าปากด้วยความเร่งรีบ เหมือนคนที่ไม่ได้กินอะไรมาหลายวัน หลังจากนั้นเขาถูกพาไปยังห้องนอนรวม เด็กหลายคนกำลังนั่งคุยและหัวเราะ แต่สำหรับซารูทุกอย่างยังคงแปลกใหม่ เสียงพูดคุยเป็นภาษาที่เขาไม่เข้าใจ ทำให้เขารู้สึกโดดเดี่ยวท่ามกลางฝูงชน ในยามค่ำคืน เขานอนมองเพดานสูงและฟังเสียงหายใจของเด็กคนอื่น ความคิดวงเวียนไปหาพี่ชายและแม่ ภาพบ้านเกิดยังคงชัดเจนอยู่ในใจ แต่ความจริงรอบตัวบอกว่าเขากำลังอยู่ห่างไกลเกินกว่าจะกลับไปได้ง่ายๆ วันต่อมา เจ้าหน้าที่พยายามถามชื่อและที่อยู่ ซารูตอบได้เพียงคำสั้นๆ ชื่อหมู่บ้านที่เขาพูดออกมาไม่ตรงกับแผนที่ใดๆ ทุกครั้งที่พยายามอธิบายกลับยิ่งทำให้ผู้ใหญ่สับสนมากขึ้น เวลาผ่านไปหลายสัปดาห์ ไม่มีใครหาบ้านเกิดของเขาเจอ เด็กชายตัวเล็กถูกปล่อยให้รอคอย สายตาที่เคยเต็มไปด้วยความหวังค่อยๆเลือนหาย เขาเริ่มตระหนักว่าอาจไม่มีใครพาเขากลับไปได้อีกแล้ว หลายเดือนผ่านไปซารูยังคงอยู่ในสถานรับเลี้ยงเด็ก ทุกวันเขามองประตูด้วยความหวังว่าจะมีใครมารับกลับบ้าน แต่สิ่งที่ได้มีเพียงเสียงเด็กร้องไห้และเสียงผู้ดูแลตะโกนเรียก กลิ่นน้ำยาทำความสะอาดฉุนแสบจมูกอบอวลไปทั่วห้อง ผนังเย็นเฉียบทำให้เขายิ่งคิดถึงบ้านอันอบอุ่นของแม่ วันหนึ่งชายหญิงคู่หนึ่งเดินเข้ามา ใบหน้าของพวกเขายิ้มแย้มและอ่อนโยน สายตาจับจ้องไปที่ซารูด้วยความเอ็นดู มือของหญิงนั้นเอื้อมมาแตะเบาๆที่บ่าเล็กๆของเขา เสียงพูดเป็นภาษาที่เขาไม่เข้าใจแต่ท่าทางกลับอบอุ่น ไม่นานนักซารูก็ถูกบอกว่า เขาจะได้ไปอยู่กับครอบครัวใหม่ในประเทศออสเตรเลีย ความรู้สึกสับสนและหวาดกลัวยังเต็มอยู่ในใจ แต่แววตาของผู้ใหญ่ที่ยื่นมือมาให้ ทำให้เขาเลือกที่จะก้าวตามไป สนามบินเต็มไปด้วยเสียงผู้คนและเครื่องยนต์ ซารูถูกจูงมือผ่านประตูทางออก ท้องฟ้ากว้างใหญ่และเสียงเครื่องบินดังสนั่น เขามองออกไปอย่างตื่นตระหนก เพราะไม่เคยก้าวออกจากหมู่บ้านเล็กๆมาก่อนเลย เมื่อเครื่องบินทะยานขึ้นจากพื้น โลกทั้งใบที่เขาเคยรู้จักค่อยๆเล็กลง แม่น้ำภูเขาและทุ่งที่เคยผ่านตาหายลับไป ซารูนั่งเงียบอยู่ข้างหน้าต่าง หัวใจเต็มไปด้วยคำถามว่าตัวเองกำลังจะไปที่ใด เมื่อถึงออสเตรเลีย บ้านใหม่ที่รอต้อนรับเขาเต็มไปด้วยสีสันสดใส ของเล่นเรียงรายอยู่บนชั้น ห้องกว้างขวางและสะอาดแตกต่างจากที่เคยรู้จัก แต่ความอบอุ่นนั้นกลับไม่อาจแทนที่ความคิดถึงบ้านเกิด คืนแรกในบ้านใหม่ ซารูนอนอยู่บนเตียงนุ่ม แสงไฟสีเหลืองอบอุ่นส่องทั่วห้อง แต่ในใจของเขายังคงว่างเปล่า ภาพแม่และพี่ชายยังวงเวียนไม่หายจากความทรงจำ เวลาผ่านไปหลายปี ซารูค่อยๆเติบโตขึ้นในออสเตรเลีย เขาพูดภาษาใหม่ได้คล่อง เรียนรู้วัฒนธรรมที่แตกต่าง และใช้ชีวิตเหมือนเด็กทั่วไปในเมืองใหญ่ แต่ในความสงบของทุกวัน ความทรงจำจากอินเดียยังคงฝังลึก ภาพแม่ที่อุ้มเขาไว้ในอ้อมแขน เสียงหัวเราะของพี่ชายที่ชวนวิ่งเล่นริมทางรถไฟ และกลิ่นดินแดงจากหมู่บ้านเก่ายังคงชัดเจน บางคืนเขาสะดุ้งตื่นจากฝัน เหงื่อเย็นไหลอาบใบหน้า ในฝันเขามักเห็นตัวเองนั่งอยู่บนชานชาลาร้าง หรือถูกขังในตู้รถไฟมืดมิด ความรู้สึกเดิมกลับมาโจมตีซ้ำแล้วซ้ำเล่า เมื่อเข้าสู่วัยหนุ่ม คำถามเริ่มก่อตัวหนักขึ้นในใจ บ้านเกิดของฉันอยู่ที่ไหน แม่และพี่ชายยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ ทุกครั้งที่เขามองกระจกเขารู้สึกเหมือนเห็นเงาของเด็กชายที่หลงทาง เพื่อนบางคนสังเกตได้ว่าเขามักเงียบผิดปกติ แม้อยู่ท่ามกลางเสียงหัวเราะ ในใจเขายังเว้นว่างด้วยความคิดถึงที่ไม่เคยบรรเทา ครอบครัวใหม่มอบความรักให้เต็มเปี่ยม แต่ความโหยหาคำตอบยังคงตามหลอกหลอน วันหนึ่ง เขาได้เห็นคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่ง หน้าจอปรากฏแผนที่โลกกว้างใหญ่ เพียงแค่ขยับเมาส์ก็เลื่อนดูได้ทุกพื้นที่ หัวใจของเขาเต้นแรงขึ้นมาทันที เขาจ้องไปที่แผนที่เสมือนจริง สายตาเต็มไปด้วยความหวังที่ซ่อนมานาน ในวินาทีนั้นซารูรู้ว่า นี่อาจเป็นกุญแจเดียวที่จะพาเขากลับไป อย่างที่ซึ่งเขาเคยจากมาอย่างไม่คาดคิด
ซารูเริ่มนั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ทุกคืน เขาเปิดโปรแกรมแผนที่ออนไลน์ สายตาจับจ้องไปยังภูมิประเทศกว้างใหญ่ของอินเดีย ภาพถนนแม่น้ำและรางรถไฟเลื่อนผ่านหน้าจอ ทุกครั้งที่เห็นเส้นทางเขารู้สึกเหมือนหัวใจเต้นแรงขึ้น เขาพยายามระลึกถึงความทรงจำในวัยเด็ก เสียงหวูดรถไฟที่ดังแหลมก้อง ภาพทุ่งกว้างที่เต็มไปด้วยฝุ่นสีแดง และชานชาลาเล็กๆที่เขาเคยนั่งรอพี่ชายความทรงจำเลือนรางแต่ยังชัดพอจะก่อเกี่ยว ซารูเริ่มวัดเวลา เขาจำได้ว่ารถไฟพาเขาออกจากหมู่บ้านหลายวัน เขาคำนวณระยะทางโดยประมาณ และใช้เส้นทางรางรถไฟเป็นจุดเริ่มต้นในการค้นหา เขาเลื่อนแผนที่ไปทีละเมืองตามแนวเส้นเหล็กยาวไกล แต่ทุกครั้งที่เจอเมืองใหญ่ เขารู้สึกผิดหวัง เพราะมันไม่ตรงกับภาพจำของเขาเลย แต่เขาไม่หยุดหัวใจผลักดันให้เขาค้นต่อไปแม้จะใช้เวลานานเพียงใด คืนแล้วคืนเล่า เขานั่งอยู่ท่ามกลางความเงียบ เพียงแสงจากหน้าจอส่องใบหน้า ถุงใต้ตาเริ่มชัดจากการอดนอน แต่ดวงตายังเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น บางครั้งเขามองเห็นหมู่บ้านเล็กๆบนหน้าจอ ถนนคดเคี้ยวและบ้านชั้นเดียวเรียงราย เขาซูมภาพเข้าใกล้จนแทบเห็นหลังคาเก่า และหัวใจของเขาก็เต้นแรงทุกครั้งราวกับจะพบคำตอบที่เฝ้ารอมาเกือบทั้งชีวิต หลายปีผ่านไปการค้นหาก็ยังไม่หยุดลง ซารูใช้เวลานับพันชั่วโมงอยู่กับแผนที่ ร่องรอยความทรงจำเพียงเล็กน้อยคือสิ่งเดียวที่เขายึดไว้ ภาพทุ่งโล่งริมรางรถไฟ สะพานที่ทอดผ่านแม่น้ำ และสถานีเล็กๆที่เขาเคยหลับรอพี่ชาย บางคืนเขาจ้องหน้าจอจนดวงตาพร่ามัว แสงไฟจากจุดสีบนแผนที่สะท้อนในดวงตาเสียงลมหายใจหนักๆดังไปทั่วห้องเงียบ เขาพึมพำชื่อหมู่บ้านที่เคยเอ่ยซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ไม่เคยมีใครรู้จักหรือค้นเจอในแผนที่ใดๆ ซารูเริ่มวาดเส้นทางบนกระดาษ เขาคำนวณระยะที่รถไฟวิ่งไปหลายวัน และลองลากวงกลมรอบเมืองใหญ่ที่เขาจำได้ วงกลมแต่ละเส้นครอบคลุมพื้นที่กว้างมหาศาล แต่เขาเชื่อว่าบ้านเกิดของเขาต้องอยู่ในนั้น คืนหนึ่งเขาเลื่อนเมาส์ช้าๆไปตามรางรถไฟ จนสายตาสะดุดเข้ากับแม่น้ำสายหนึ่ง ภาพสะพานที่ทอดข้ามน้ำทำให้หัวใจเต้นแรง เขาซูมเข้าใกล้ทีละน้อย เห็นเส้นทางเล็กๆที่วกเข้าไปในหมู่บ้านเล็กกลางทุ่ง ความรู้สึกบางอย่างพุ่งขึ้นมาในใจ เหมือนทุกสิ่งตรงกับภาพที่เขาเคยเห็นเมื่อตอนเด็ก ดวงตาของเขาเบิกกว้าง มือสั่นขณะเลื่อนแผนที่เข้าใกล้เรื่อยๆ เขาเริ่มมั่นใจว่านี่อาจเป็นร่องรอยที่เฝ้าตามหามาตลอดชีวิต ซารูจ้องไปที่ภาพหมู่บ้านเล็กบนหน้าจอ ถนนดินสีแดงทอดยาวเข้าไปสู่ใจกลาง บ้านหลังเล็กกระจายตัวอยู่ไม่กี่สิบหลัง และใกล้ๆกันมีสถานีรถไฟเล็กๆที่เงียบสงัด ภาพนั้นทำให้หัวใจเขาแทบหยุดเต้น เขาซูมใกล้ขึ้นอีก เห็นชานชาลาสั้นที่ตัดกับรางเหล็ก ทุกอย่างเหมือนกับภาพที่ยังฝังอยู่ในความทรงจำ แม้เวลาจะผ่านไปนานเกือบทั้งชีวิต แต่รายละเอียดเล็กๆเหล่านี้ไม่เคยหายไป ซารูหายใจแรงขึ้น ความรู้สึกตื่นเต้นปนหวาดกลัวแล่นพล่าน เขากระซิบชื่อหมู่บ้านที่เคยพูดมาตลอดหลายปี คราวนี้มันตรงกับชื่อที่ปรากฏบนแผนที่จริง น้ำตาเอ่อคลอโดยไม่รู้ตัว เขานั่งนิ่งอยู่หน้าจอนานหลายชั่วโมง ปล่อยให้ภาพหมู่บ้านเล็กๆนั้นส่องบนใบหน้า ในหัวเต็มไปด้วยความทรงจำที่พรั่งพรู เสียงหัวเราะของพี่ชาย กลิ่นดินแดงและมืออบอุ่นของแม่ที่เคยจูงเขา ในที่สุดเขาก็รู้แล้วว่า หมู่บ้านที่หายไปจากชีวิตไม่ได้หายไปจริง มันยังคงอยู่ณที่เดิมรอให้เขากลับไป ความจริงตรงหน้าเหมือนเปิดประตูอีกบานหนึ่ง เชิญชวนให้เขากลับสู่รากเหง้าที่แท้จริง แต่ในเวลาเดียวกัน คำถามใหม่ก็ถาโถมเข้ามา แม่ยังอยู่ที่นั่นหรือไม่ พี่ชายยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า และคำตอบเหล่านี้เขาต้องเดินทางไปหาด้วยตัวเองเท่านั้น ซารูตัดสินใจว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องกลับไปเผชิญความจริง เขาซื้อตั๋วเครื่องบินกลับไปยังอินเดีย หัวใจเต้นแรงทุกครั้งที่คิดถึงการเดินทางครั้งนี้ มันไม่ใช่เพียงทริปท่องเที่ยว แต่คือการเดินทางกลับบ้านที่เขาสูญหายไปตั้งแต่วัยเด็ก เมื่อเครื่องบินแตะพื้นสนามบิน อากาศร้อนชื้นกับกลิ่นฝุ่นผสมกลิ่นดินลอยเข้ามาทันที เขาหยุดยืนสูดลมหายใจลึก ความรู้สึกคุ้นเคยที่หลับไหลในใจมาตลอดหลายปีเริ่มตื่นขึ้น ทุกก้าวที่ก้าวออกมาเหมือนย้อนเวลากลับไปสู่วัยเด็ก เขาเดินทางด้วยรถไฟต่อไปยังพื้นที่ชนบท นั่งใกล้หน้าต่างมองทุ่งนาและบ้านเรือนเล็กๆผ่านไป เสียงล้อเหล็กเสียดสีกับรางก้องสะท้อน คล้ายกับเสียงเดียวกันที่เขาเคยได้ยินตอนเด็ก ทำให้หัวใจเขาสั่นสะท้านอย่างบอกไม่ถูก ในที่สุดขบวนรถไฟก็หยุดที่สถานีเล็กแห่งหนึ่ง ชานชาลาสั้นๆ ปรากฏตรงหน้า มันคือสถานที่เดียวกับที่เขาฝันถึงซ้ำแล้วซ้ำเล่า มือของเขาเย็นเฉียบเหงื่อไหลออกเต็มฝ่ามือ เขาลุกขึ้นช้าๆ พร้อมกับหัวใจที่สั่นแรงจนแทบจะระเบิด เขาก้าวลงจากรถไฟ เสียงฝีเท้าของเขาดังก้องอยู่ในความเงียบ สายตากวาดไปทั่วหมู่บ้านเล็กที่อยู่ตรงหน้า ทุกสิ่งเหมือนกับภาพที่เคยเห็นเมื่อตอนยังเป็นเด็กชายตัวเล็ก แต่ในตอนนี้ทุกอย่างดูเงียบงัน และเต็มไปด้วยคำถามที่ยังไม่ได้รับคำตอบ ซารูเดินลึกเข้าไปในหมู่บ้าน ถนนดินแดงทอดยาวอยู่ตรงหน้า ฝุ่นลอยขึ้นตามแรงก้าวเดิน เสียงสุนัขเห่าแผ่วดังขึ้นจากมุมบ้าน สายตาของชาวบ้านบางคนหันมามองเขาอย่างสงสัย เขาสำรวจรอบๆอย่างระมัดระวัง บ้านแต่ละหลังยังคงเป็นไม้และอิฐเก่าๆ หลังคาสังกะสีสะท้อนแสงแดดจ้า ภาพเหล่านี้เหมือนถูกเก็บไว้ในความทรงจำมาตั้งแต่เด็ก และตอนนี้มันถูกเปิดออกมาตรงหน้า หัวใจเขาเต้นแรงขึ้นเมื่อเดินใกล้ไปยังบ้านหลังหนึ่ง ร่องรอยของประตูไม้และผนังที่แตกเป็นเส้น เหมือนกับภาพที่เคยเห็นในความฝันซ้ำๆ มือของเขายื่นไปแตะบานประตู สัมผัสความหยาบกร้านของไม้ที่เก่าแก่ เขายืนเงียบอยู่ตรงนั้น ความทรงจำในวัยเด็กไหลทะลักกลับมา เสียงพี่ชายหัวเราะเสียงแม่เรียกชื่อเขา ทุกสิ่งประดังเข้ามาจนเขาแทบหายใจไม่ออก น้ำตาเริ่มเอ่อขึ้นโดยไม่รู้ตัว ซารูมองไปที่ชาวบ้านคนหนึ่งที่เดินผ่านมา เขารวบรวมความกล้าแล้วเอ่ยถาม ชื่อของหมู่บ้านนี้ออกจากปากเขาอย่างสั่นเครือ ชายชราที่ได้ยินหยุดเดินและหันมามองเขา สายตาของเขาเต็มไปด้วยความแปลกใจและไม่เชื่อในสิ่งที่ได้ยิน วินาทีนั้นซารูรู้สึกได้ว่า เขามาถึงที่ที่ถูกต้องแล้ว ความจริงที่เฝ้าตามหามานานหลายสิบปีกำลังจะถูกเปิดเผย และทุกอย่างที่เขาสงสัยกำลังจะได้รับคำตอบในไม่ช้า ชายชรายืนมองหน้าซารูนิ่งนาน ก่อนจะพยักหน้าช้าๆเหมือนรับรู้บางสิ่ง เขาพูดชื่อเก่าของหมู่บ้านซ้ำออกมา ซารูได้ยินแล้วหัวใจแทบหยุดเต้น มันคือชื่อเดียวกันกับที่ติดอยู่ในความทรงจำมาตลอดชีวิต เสียงรอบข้างดูเงียบลงทันที ซารูยืนตัวแข็งรู้สึกเหมือนเวลาหยุดหมุน ภาพอดีตผุดขึ้นมาซ้อนทับกับภาพตรงหน้า ถนนเส้นเดิมบ้านหลังเดิมและเสียงหัวเราะที่เคยก้องอยู่ที่นี่ ความรู้สึกคุ้นเคยถาโถมเข้ามาอย่างรุนแรง ชายชรามองซารูด้วยสายตาสงสัยปนอบอุ่น เขาถามว่ามาจากที่ใด และทำไมถึงพูดชื่อหมู่บ้านได้ ซารูพยายามกลั้นเสียงสั่นขณะตอบ ว่าเขาเคยอาศัยอยู่ที่นี่เมื่อตอนยังเด็ก และเขากำลังตามหาครอบครัวที่หายไป คำพูดนั้นทำให้ผู้คนรอบๆเริ่มหันมามอง เสียงซุบซิบดังขึ้นอย่างช้าๆ สายตาของหลายคนเต็มไปด้วยความประหลาดใจ เหมือนเรื่องราวในอดีตกำลังถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้ง บรรยากาศรอบหมู่บ้านเปลี่ยนไปอย่างบอกไม่ถูก ซารูรู้สึกถึงแรงกดดันที่ถาโถมเข้ามา หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบทะลุออกมาจากอก เขาไม่รู้ว่าคำตอบที่จะได้รับจะเป็นเช่นไร แต่ทุกย่างก้าวต่อจากนี้จะนำเขาไปสู่ความจริง และความจริงนั้นอาจทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยนไปตลอดกาล เสียงซุบซิบรอบหมู่บ้านดังขึ้นเรื่อยๆ ผู้คนเริ่มออกมาจากบ้านทีละคน สายตาทุกคู่จับจ้องไปที่ซารู เหมือนพยายามค้นหาความจริงจากใบหน้าเขา หญิงชราคนหนึ่งเดินเข้ามาใกล้ ดวงตาเธอเต็มไปด้วยความระแวงและความหวังในเวลาเดียวกัน เธอเพ่งมองเขาอย่างตั้งใจ แล้วเอ่ยถามชื่อที่เขาเคยถูกเรียกในวัยเด็ก เสียงนั้นทำให้หัวใจของเขาสั่นสะท้าน ซารูตอบด้วยเสียงที่แทบขาดห่วง ทันใดนั้นหญิงชราก็ยกมือขึ้นปิดปาก น้ำตาไหลอาบแก้มเธอ บรรยากาศรอบๆเงียบลงเหมือนทุกคนกำลังรอฟังคำยืนยัน ราวกับเวลาทั้งหมดหยุดนิ่งอยู่ตรงนั้น หญิงชราเอื้อมมือมาสัมผัสใบหน้าของเขา สายตาสั่นไหวเต็มไปด้วยความเชื่อและความเจ็บปวด เธอเอ่ยเบาๆว่าลูกชายของเธอหายไปนานแสนนาน และตอนนี้เขากลับมายืนอยู่ตรงหน้า คำพูดนั้นทำให้ผู้คนรอบข้างอ้าปากค้างด้วยความตกตะลึง ซารูยืนนิ่งน้ำตาไหลลงอย่างควบคุมไม่ได้ ทุกความทรงจำและการค้นหายาวนานหลายสิบปีกำลังจะพาเขาไปสู่ความจริงที่รออยู่ตรงหน้า และในวินาทีต่อมา ความจริงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดกำลังจะถูกเปิดเผยอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง เสียงสะอื้นดังแผ่วก้องไปทั่วลานหมู่บ้าน หญิงชราที่อยู่ตรงหน้าซารูค่อยๆเอ่ยออกมา เธอยืนยันด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่าเธอคือแม่แท้ๆของเขา ทุกสายตารอบข้างจับจ้องด้วยความเงียบงัน ซารูทรุดตัวลงคุกเข่าโอบกอดร่างของแม่ไว้แน่น กลิ่นดินกลิ่นเหงื่อและสัมผัสของอ้อมกอดนั้น คือสิ่งที่เขาตามหามาตลอดทั้งชีวิต และในที่สุดเขาก็ได้กลับคืนสู่จุดเริ่มต้น น้ำตาของทั้งคู่ไหลอาบแก้ม ไม่ใช่น้ำตาแห่งความสูญเสียอีกต่อไป แต่เป็นน้ำตาแห่งการได้กลับมาเจอกันใหม่ เสียงผู้คนรอบๆเริ่มดังขึ้นด้วยความตื่นเต้นและยินดี เด็กชายที่หายไปนานนับสิบปีได้กลับคืนสู่ครอบครัว แต่ในท่ามกลางความยินดีนั้น แม่ก็เผยความจริงอันเจ็บปวด พี่ชายที่ซารูเคยเฝ้าตามหามาตลอด ได้จากไปตั้งแต่คืนที่เขาหลงทาง ข่าวนั้นทำให้หัวใจเขาแหลกสลายลงอีกครั้ง ถึงอย่างนั้นซารูก็เงยหน้าขึ้น สายตาของเขาเต็มไปด้วยความสงบ เพราะเขารู้ว่าการเดินทางอันยาวนานนี้ ได้พาเขากลับมาสู่ครอบครัวและรากเหง้าที่แท้จริง สิ่งที่เคยเป็นเพียงความฝันได้กลายเป็นความจริงตรงหน้า เรื่องราวของเขาคือบทพิสูจน์ว่า แม้โชคชะตาจะพัดพาให้หลงทางไกลเพียงใด แต่หัวใจที่โหยหาบ้านเกิด ย่อมพากลับสู่รากเหง้าได้เสมอ และนั่นคือการสิ้นสุดการเดินทางอันยาวนานของซารู